สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ที่ช่องKaMP Share Hub นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราติดค้างกันไว้นะครับ เกี่ยวกับการลิงก์สูตรในตัวแบบฟอร์มใบเสนอราคานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลิงก์สูตรกันนะครับ โดยในสูตรที่จะใช้วันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆนะครับ อยู่ด้วยกัน สาม สูตรนะครับ โดยสูตรแรกนะครับก็จะเป็นสูตรเกี่ยวกับ today นะครับ หรือหมายถึงวันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสูตรของการ VLookup นะครับ และอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรของ if error นะครับ โดยทั้ง สาม สูตรนะครับ ก็ใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในสูตรแรกเลยนะครับ เป็นสูตรเกี่ยวกับ VLookup นะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบออกบางส่วนนะครับ ลิงก์สูตรให้มาอีกทีนึงนะครับ โดยนะครับ โดยปกติแล้วในส่วนของสูตร VLookup นะครับ ก็จากที่เคยสอนกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทำงานยังไงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เข้าพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์สูตร VLookup เข้าไปนะครับ กดแท็บมานะครับ lookup นะครับ ค่าที่เราต้องการให้มัน lookup นะครับ ในที่นี้ก็คือรหัสลูกค้านะครับ เพื่อที่จะไปวิ่งชนกับฐานข้อมูลของเราที่มีอยู่นะครับ แล้วก็พิมพ์ลูกน้ำนะครับ ก็จะในส่วนของ table array table array ก็หมายถึงตารางข้อมูลที่มีชุดข้อมูลของลูกค้าอยู่นะครับ ก็ให้เราไปหาที่ table array ที่เราต้องการนะครับ โดยในที่นี้ก็จะเป็นรหัสของลูกค้าก็มาที่ customer นะครับ โดยเราใช้รหัสในการ match นะครับ รหัสเราก็จะไปที่ customer ไอ ดี นะครับ เริ่มจาก customer ไอ ดี คุมยาวมาถึงปกติแล้วเนี่ย เราจะคุมมาถึงคอลัมน์ที่สอง ก็คือคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือรหัสสินค้าถัดมาจะเป็นชื่อของลูกค้านะครับ ก็อยู่ในคอลัมน์ที่สอง แต่ทีเนี้ยเวลาเราใช้สูตรเราอาจจะไม่ต้องมานั่งพิมพ์สูตรซ้ำๆนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ copy นะครับ เราก็จะคุมยาวทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้กับทุกๆส่วนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ลูกน้ำนะครับ คอมมานะครับ เป็นคอมมาก็จะมาในส่วนของคอลัมน์ index คอลัมน์ index ที่หมายถึงข้อมูลนะครับ ที่เวลาเรา match กันแล้วนะครับ เมื่อรหัส match กันแล้ว เราต้องการข้อมูลในคอลัมน์ไหนนะครับ คอลัมน์ที่เราต้องการก็คือ customer name นะครับ ก็คือคอลัมน์ที่สองครับ เราก็ใส่สองไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่เป็นศูนย์นะครับ เป็นค่า default นะครับ ก็ใส่วงเล็บปิด เพียงเท่านี้สูตร VLookup ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะ VLookup ชื่อของลูกค้ามาให้เรานะครับ แต่ทีนี้เวลาที่เรายังไม่ได้ใส่รหัสลูกค้านะครับ สูตรที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็น เอ็น เอ นะครับ หรือการ error ของสูตรนะครับ ที่มันไม่สามารถ match ได้นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ก็จะมาต่อกันที่สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็คือ if error นะครับ หมายถึงว่าเงื่อนไขถ้าเกิดมัน error จะให้มันทำยังไงนะครับ วิธีการง่ายๆครับ สูตรตรงนี้นะครับ เราต้องการให้มันดำเนินงานเกี่ยวกับสูตรตรงนี้นะครับ ถ้ามัน error ถ้าสูตรนี้ error นะครับ ให้มันแสดงเป็นข้อความว่างนะครับ เราก็พิมพ์ แทรกเข้าไปตรงระหว่างเท่ากับกับ VLOOKUP เป็น if error นะครับ ก็เลือกเป็น if error เสร็จแล้ว value ก็คือสูตรเมื่อกี้นะครับ สูตร VLOOKUP ที่เราใส่ไว้แล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ช่องสุดคลิกที่ด้านท้ายนะครับ แล้วก็ใส่คอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วยถ้าเกิดมัน error เราต้องการให้มันทำอะไรนะครับ ก็เราต้องการให้มันโชว์เป็นค่าว่างครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิด เพียงเท่านี้ครับ มันก็จะไม่โชว์ข้อความ เอ็น เอ ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ก็จะทำให้ข้อมูลที่อยู่ในเอกสารนะครับ มีความสวยงามเรียบร้อยนะครับ ไม่โชว์เป็น เอ็น เอ นะครับ ถัดมาที่สูตรที่สามนะครับ ในส่วนที่เราจะทำงานก็คือในส่วนของวันที่ โดยปกติแล้วเนี่ย วันที่ก็จะเป็นวันปัจจุบันนะครับ เราก็จะใส่สูตร today นะครับ วิธีการก็คือพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่ today เราก็พิมพ์คำว่า today ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดแบบนี้นะครับ เขาก็จะใส่วันที่ณปัจจุบันให้เราแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วกำหนดยืนราคา เจ็ด วัน วันที่หมดอายุเราก็ใส่โดยใช้สูตรนะครับ ก็คือ วันที่นะครับ ณ วันที่วันนี้นะครับ เราต้องการยืนราคา เจ็ด วันนะครับ ก็บวกไป เจ็ด วัน ก็คือพิมพ์บวกแล้วก็ใส่ช่องตรงกำหนดราคา ซึ่งกำหนดราคาตรงนี้ สินค้าบางตัวอาจจะมีราคาการยืนราคาที่ไม่เท่ากันนะครับ บางสินค้าอาจจะยืนราคาอยู่ที่ สิบ วัน สามสิบ วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้สามารถแก้ไขได้ แต่ว่าตรงนี้ก็ใช้เป็นสูตรไว้นะครับ เวลาที่เราคีย์ข้อมูลจำนวนวันตรงนี้ มันก็จะได้ลิงก์มาให้เราโดยอัตโนมัติเป็นสูตรตรงนี้นะครับ ส่วนเครดิตตรงนี้นะครับ ก็มาจากสูตรนะครับ ที่เราได้ใส่ไปแล้ว เราก็จะใส่รหัสลูกค้านะครับนี่ครับ มันก็จะดึงข้อมูลมาให้เราแบบนี้ เราก็จะสะดวกในการทำงานนะครับ ไม่จะต้องมาคีย์ข้อมูลลูกค้าทั้งหมดใหม่นะครับ โดยใส่แค่รหัสสินค้าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของรายการสินค้าก็ทำในลักษณะเดียวกันครับ สูตรก็คือ if error และ VLOOKUP นะครับ ผสมผสานกันออกมาในลักษณะแบบนี้นะ เกิดเรายังไม่มีข้อมูลตรงนี้ก็จะไม่โชว์เป็น error ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ก็จะทำให้แบบฟอร์มของเราดูสวยงามนะครับ ถัดมาที่ส่วนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับ ในการทำเกี่ยวกับแบบฟอร์มตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลูกน้องของเรานะครับ หรือว่า user นะครับ เผลอไปลบโดยที่ไม่ตั้งใจแบบนี้นะครับ สูตรที่เราสร้างไว้ก็จะหายไป เวลาเราคีย์รหัสลูกค้าเข้ามาปุ๊บ ข้อมูลตรงนี้ก็จะไม่โชว์ให้เราเห็นนะครับ ชื่อลูกค้าก็จะหายไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นผลกระทบที่จะทำให้แบบฟอร์มของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ วิธีการป้องกันก็คือ ขอ back กลับมานะครับ วิธีป้องกันของมันนะครับ ก็คือไปที่การ protect sheet นะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะให้เราใส่รหัสตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันการแก้ไขนะครับ ถัดมาในลำดับด้านล่างนะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาสามารถคลิกในเซลล์ที่ล็อกอยู่หรือไม่ได้ล็อกนะครับได้นะครับ ก็ให้เราติ๊กถูก แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องไม่ต้องการให้เขาทำอะไรเลยเนี่ย ก็คือเอาติ๊กถูกออกนะครับ แต่เนี้ยในเบื้องต้นอ่ะสิ่งที่จำเป็นที่จะให้ user ทำนะครับ ก็จะมี สอง อันนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆ ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเติมอย่างจัด format cell หรือจัดขนาดแถวคอลัมน์อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถติ๊กถูกได้เลยนะครับ หรือต้องการให้เขาซอสข้อมูลได้อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับ เราก็กดติ๊กถูกไปนะครับ user ก็จะสามารถทำงานได้ตามที่เรากำหนดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ กดโอเค แล้วก็ยืนยันรหัสอีกครั้งนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ หาก user เผลอไปโดนลบออกข้อมูลก็จะไม่กระทบนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถลบได้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าจะแก้ไขในส่วนนี้นะครับ แก้ไขสูตรหรือแก้ไขอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะขยับไม่ได้เลยนะครับ ถูก fix ไว้หมดแล้วนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้ วิธีการจะแก้ไขได้ก็คือต้องมาปลดล็อกนะครับ ก็คือมีรหัสถึงจะแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนที่เราเห็นไฮไลท์เหลืองๆเนี่ยก็คืออันนี้สามารถแก้ไขได้ ซึ่งเราทำไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยก็คือ user สามารถแก้ไขได้ในบางจุดที่กำหนดซึ่งไม่กระทบกับสูตรนะครับ วิธีการที่เราจะให้เขาสามารถแก้ไขได้ในเซลล์เซลล์นั้นนะครับ วิธีการก็คือคลิกขวานะครับ เดี๋ยวขอปลดล็อกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับปลดล็อกแล้วนะครับ ก็วิธีการก็คือมาที่ format cell ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ อย่างสมมติว่าเราต้องการให้แก้ไขตรงนี้ได้นะครับ เราก็เอาเครื่องหมายปลดล็อกออก ตรงนี้ก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับ ขอใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการให้แก้ไขได้ก็กดล็อกนะครับ จะสังเกตตรงนี้นะครับที่ไฮไลท์เหลืองไว้ ตรงนี้จะไม่ได้ล็อกนะครับ พอเวลาเรา protect sheet ปุ๊บ ข้อมูลตรงนี้ก็คือจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ หรือเราจะ protect ทั้ง workbook เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จัดการทำงานคล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้ก็คือ protect แค่ชีตนี้ชีตเดียวนะครับ ในชีตอื่นๆเขายังสามารถแก้ไขได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เป็นการลิงก์สูตรต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อให้สามารถนำใบเสนอราคานี้ไปใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ ข้อมูลที่เราคีย์ทั้งหมดในใบเสนอราคานะครับ เราต้องการให้มันมาถูกจัดเก็บไว้ใน Data ฐานข้อมูลของเรานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ในอนาคตเวลาที่ลูกค้าตอบกลับใบเสนอราคาเรามานะครับ เราสามารถนำใบเสนอราคานั้นไปกรอกเพื่อออกบิล ขายได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ โดยวิธีการทำงานของมันก็จะง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราใส่เลขที่ใบเสนอราคาลงไปใน reference นะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกลิงก์ออกมา สามารถนำไปออกบิล ขายให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาสร้างรายการใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันในคลิปถัดไปนะครับ เกี่ยวกับการใช้มาโครนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงาน KaMP Share Hub ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย